โลกนี้มันกลายเป็นเกม ทุกที่ทุกเวลาก็ได้ สนุกสุดใจไม่เกรง เจอเพื่อนใหม่ในโลกเสมือน รวมผจญภัยไม่เบื่อ ดื่มด่ำกับประสบการณ์ไม่มีวันจะเบื่อ PlayStation
PlayStation Portal เดินเลือกซื้อได้แบบง่ายๆ ในแบบ Day one สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นทางการแล้วนะครับกับตัวฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า นะครับที่หลายๆคนก็คงเฝ้านะครับที่จะได้เป็นเจ้าของกันอย่างเป็นทางการสักทีนะครับกับตัวประกันศูนย์ไทยราคา Official นะครับที่วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม ก็ประกาศในเรื่องของการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับเรียกว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมีการทำการ pre-order ล่วงหน้าแรมเดือนนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ในวันนี้ก็จะเริ่มมีการทยอยจัดส่งนะครับให้กับคนที่ได้ pre-order กันในช่วงแรกๆกันแล้วนะครับแต่ในวันนี้นะครับตามร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ที่ผมได้ลงพื้นที่ก็เรียกว่าโอ้โหเกินคาดนะครับมีตัวสินค้าให้เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อได้แบบ Day one เลยนะไม่จำเป็นที่จะต้องทำการ pre-order นะครับอย่างเช่นที่ตามร้านของตัวแทนจำหน่าย Power Buy นะครับที่สาขา Central World นะครับที่ผมแวะไปมานะครับเรียกว่ามี Pop Up นะครับหรือว่ามีตัวบูธนะครับให้เหล่าเกมเมอร์ได้ลองสัมผัสนะครับกับเจ้าตัว PlayStation Portal บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า ในการ Remote Play แบบอย่างเต็มๆนะครับได้นั่งสบายๆได้ทำการทดลองทดลองใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับแต่นี่ผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าจำนวนที่เพื่อนๆจะซื้อได้ในแบบ Day วันของตัว Power Buy ที่ห้าง Central World นะครับถามเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่บอกว่ามีวันละ สิบห้า เครื่องนะครับถ้าวันหนึ่งหมดปุ๊บวันต่อไปก็มีการเติมสต็อกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนหมด แคมเปญตัวนี้สิ้นเดือนตุลาคมนะครับใครที่อยากจะไปลองสัมผัสลองเล่นกันดูก่อนนะครับว่า PlayStation Portal นั้นมันดีมันเจ๋งยังไง ก็ลองไปสัมผัสกันได้นะครับที่ห้าง Central World นะครับก็เรียกว่าถ้าใครที่ตกลงปรงใจนะครับจะซื้อกับอุปกรณ์เสริมตัวนี้บนตัวเครื่องเกมคอนโซล PlayStation ห้า นะครับกับราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท บางคนอาจจะมองว่าแพงไป แต่บางคนก็มองว่าราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับกับการรับประกันในประเทศไทยศูนย์ไทยนะครับที่อยู่ในระดับประมาณ หนึ่ง ปีนะครับแต่ผมเองก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าใครซื้อแล้วนะครับควรที่จะมีอุปกรณ์ accessory เสริมต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเคสนะครับที่จะใส่เพิ่มในเรื่องของความกระชับของตัวอุ้งมือนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวฟิล์มกันรอยหน้าจอนะครับที่ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อบนตัวแพลตฟอร์มชอปบง Shopee หรือว่า Lazada กันได้ต่างๆ มากมายนะครับผมเองก็จะแปะลิงก์เอาให้เพื่อนๆได้ทำการกดสั่งซื้อกันนะครับก็เรียกว่าราคาก็ไม่ได้ถึงกับว่ามีราคาที่แพงมากนะครับกับอุปกรณ์ accessory ต่างๆ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำการติดตั้งก่อนเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวฟิล์มกันรอยนั่นเองนะครับควรที่จะมีเลยนะครับส่วนในเรื่องของตัว hard case หรือว่าจะเป็นตัวกระเป๋าก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใช้งานนอกสถานที่มากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคนไหนมองว่าจะเล่นภายในบ้าน ส่วนมากจะเล่นภายในบ้านเท่านั้นก็อาจจะไม่มีความจำเป็นก็ได้นะครับแต่ในเรื่องของตัวฟิล์มกันรอยผมแนะนำนะครับควรที่จะมีนะครับควรที่จะมีเลยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งซะเพราะราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับสูงมากนะครับแล้วก็วันนี้บรรยากาศก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าโอ้โหก็มีเหล่าเกมเมอร์ที่ให้ความสนใจพอสมควรเลยนะว่าเจ้าตัวอุปกรณ์นี้มันใช้งานยังไงมันเล่นยังไงนะครับก็เรียกว่ามีคนให้ความสนใจในระดับหนึ่งนะครับถึงจะไม่ได้มีความคึกคักเหมือนกับในช่วงแรกๆที่ตัว PlayStation Portal วางจำหน่ายนะครับเพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยของเราเองนะครับกับตัวเครื่องหิ้วนั้นสร้างความฮือฮามาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงประมาณธันวาคมนะครับที่ผมเองก็ลงพื้นที่เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับกับการได้สัมผัสแล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคารีซง resale หรือว่าราคาเครื่องหิ้วนั้นทะลุในราคาระดับ หนึ่งหมื่น บาทไปได้แบบอย่างง่ายดายนะครับแต่ในวันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปซื้อได้ในราคา Official เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับเป็นไงครับสำหรับคนที่รอได้นะครับก็มักจะได้ความคุ้มค่าอยู่เสมอๆนะครับสำหรับในวันนี้ผมเองก็นำตัวบรรยากาศต่างๆกับการวางจำหน่าย PlayStation Portal ในประเทศไทยเป็นวันแรกนะครับมาฝากเพื่อนๆกันประมาณนี้กันก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้เป็นเจ้าของกันแล้วนะครับกับตัว เครื่องศูนย์ไทยนะครับก็เข้ามากิ้งก้างมาบอกกล่าวกันได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าอุปกรณ์เสริมก็ค่อนข้างที่จะต้องมีการติดตั้งนะครับอย่างที่บอกไปเลยฟิล์มกันรอยนะครับอย่าพลาดนะครับติดเถอะนะครับราคาไม่กี่สิบบาทหรือไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่คุ้มค่าแน่นอนกับอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้นะครับที่จะต้องติดตั้งบนตัว PlayStation Portal สำหรับในวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
โลกนี้มันกลายเป็นเกม ทุกที่ทุกเวลาก็ได้ สนุกสุดใจไม่เกรง เจอเพื่อนใหม่ในโลกเสมือน รวมผจญภัยไม่เบื่อ ดื่มด่ำกับประสบการณ์ไม่มีวันจะเบื่อ PlayStation